านโบย บ้านคู่ยางควาย บ้านออกวัดมันเป็นโบเดียวกันหมดนะครับไม่ไม่ได้แบ่งแยก ส่วนกับข้อความว่าสมบัติตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นของพวกเราทุกคน เรื่องเล็กเดียวเตลูกค้ามาที่ห้องแอร์นั้น ห้องแอร์ตรงนี้ครับถ้ามันยั่งมากๆนะครับมันจะเย็นไปจนถึงบ้านโบยด้วยนะครับไม่ใช่เย็นแต่ชาวที่ตรงนี้ นะครับก็อยากฝากกันทุกคนว่าของได้ยั่งอยู่ทุกวันนี้ที่เป็นของดีไม่ว่าจะเป็นป่าหรือว่าศิลปะวัฒนธรรมโบราณวัตถุต่างๆนั้นให้ช่วยกันรักษานะครับจบข่าว
อ่า ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณครูพร
โอ้เดี๋ยวให้การบาทิตนึงน้อง ให้ลูกช่วยนับว่าบันไดนี้ยังกี่คันนะครับเดี๋ยวเราจะมีนายช่างนายช่างเนี่ยก็เป็นคนทำนะครับคนไหนยังไม่บอกกันตอนนี้ในนี้จะมีนายช่างเนี่ยก็ควบคุมการก่อสร้างเขาจะรู้ว่า
แถวกลางๆหาที่แถวคุยยะนะ
บันไดทั้งหมดนี้มีกี่คันลูกลงมาถึงช่วยกันนับแล้วไปจะเลือกข้างล่างเคยตอบทุก เคยตอบทุกกระทุก <laughs> รับรางวัลเดี๋ยวพ่อโอ
เอาตรงนั้นเลยเอา
อ่ะจบข่าวจบข่าว
อ่าครับอ่าขอขอบคุณนะครับ